ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟัง รายการทิดบ้วนชวนคุยยามเช้า สนับสนุนโดย ปุ๋ยเต็มสูตรตราหัววัวคันไถ บริษัทไทยเซ็นทรัลเคมีจำกัดมหาชน
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ เสียงที่ท่านได้ยินอยู่นี้ก็คือเสียงจากทิดบ้วน บางปลาม้า อดิศักดิ์บ้วนกียาพันธ์นะครับ วันนี้ก็รับหน้าที่มาตอบปัญหาให้กับแฟนๆรายการเหมือนเช่นเคยนะครับ แฟนรายการท่านนี้บอกว่าอาจารย์ครับ ผมมีพื้นที่ แต่เนื่องจากว่าพื้นที่ใกล้เคียงนั้น เขามีการเลี้ยงสัตว์กันเยอะ มีความประสงค์ จะ ปลูกหญ้า เพื่อการขาย สมควรจะปลูกหญ้าชนิดไหน และหญ้าที่แนะนำนั้น มีธรรมชาติและวิธีการปลูกอย่างไร ขอให้อาจารย์ช่วยแนะนำด้วย ไม่เสียดายครับแฟนรายการ ท่านที่บอกผมมาคือเนื่องจากการสื่อสารในยุค ปัจจุบันเนี่ย มันไม่เหมือนจดหมาย จดหมายนี่พอเขียนมาปั๊บก็จ่าหน้า หัวกระดาษเรารู้เลยว่า อยู่ตำบลอำเภออะไร เราก็พอจะรู้ว่าไอ้สภาพพื้นที่ของเขานั้นน่ะ มันเป็นยังไง เพราะอะไรครับเพราะว่ามันเกี่ยวพันกันครับตัวอย่างเช่นว่า ถ้าสมมติท่านปลูกหญ้าในที่ดอนๆหน่อย ดอนๆน้ำไม่ขังไม่ลุ่มไม่แฉะเนี่ยนะ ในยุคปัจจุบัน ที่ปลูกแล้วได้เนื้อได้หนังดีมาก ก็คือหญ้าเนเปีย ปากช่องหนึ่ง นะครับหญ้าเนเปียปากช่องหนึ่ง แต่ถ้าเผื่อว่าพื้นที่ของท่านที่ปลูกนั้น เป็นที่ลุ่ม นะพูดง่ายๆว่าเป็นคล้ายๆเหมือนอย่างกับ กระทงนาที่เราเตรียมดินกันไว้ทำนาแล้วเลยแหละ ไอ้อย่างนั้น เราก็อาจจะไปปลูกหญ้าแพงโกล่า ซึ่งวิธีการปลูกทั้งสองอย่างนั้นก็ ไม่เหมือนกัน นะครับ ผมจะเริ่มจากหญ้าเนเปียปากช่องหนึ่งซะก่อนนะครับ หญ้าเนเปียปากช่องหนึ่งนั้น เป็นหญ้าลูกผสม เนเปียสายพันธุ์หนึ่ง ซึ่งเกิดจากการผสมข้ามพันธุ์ ระหว่างหญ้าเนเปียยักษ์ แล้วก็หญ้าไข่มุก นะครับ เป็นพืชอาหารสัตว์ที่มีศักยภาพสูง ทั้งในแง่การให้ผลผลิต แล้วก็ที่สำคัญคือคุณค่าทางอาหารดีตามที่สัตว์ต้องการ เพราะฉะนั้นคนที่เขาเลี้ยงโคกระบือนะไม่ว่าจะเป็นโคเนื้อโคนม กระบือก็คือควายแพะแกะนี่ชอบมากนะครับ ในปัจจุบันนั้นทางกรมปศุสัตว์ได้สนับสนุนและส่งเสริมให้มาปลูกกันอย่างแพร่หลายเลยนะฮะแล้วก็ถ้าบางคนผ่านไปอาจจะนึกว่าเป็นต้นอ้อยนะครับเพราะอะไรฮะเพราะว่าถ้าอายุมันเยอะๆเนี่ยนะครับมันสูงถึงประมาณ4เมตรทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นหญ้าที่มองไปไกลๆนึกว่าต้นอ้อยแต่ว่าไม่ใช่อ้อยเพราะว่ามันไม่มีลำให้เห็นนะครับแต่ว่าเป็นลำต้นนะครับอันนี้ก็เป็นหญ้าเนเปียที่อย่างน้อยเราควรจะรู้ว่าอ๋อก่อนเนเปียปากช่องหนึ่งนี่มันมีหญ้าเนเปียยักษ์มีหญ้าไข่มุกนักวิชาการนั่นก็ทำการศึกษาค้นคว้าวิจัยข้อดีของมันก็คือว่ามันโตเร็วครับนะบ้านผมก็มีนะมันโตเร็วแล้วก็ให้ผลผลิตต่อไร่เนี่ยสูงแค่นั้นก็พอว่าที่สำคัญคือมันมีโปรตีนสูงครับโปรตีนสูงแล้วก็สัตว์ก็ชอบกินนะฮะชอบกินแล้วเวลาให้น้ำถ้ามีน้ำให้สมบูรณ์ปุ๋ยดีโอ้มันจะแตกกอดีแล้วต้นมันจะแก่ช้าที่สำคัญคือทนแล้งเพราะว่าระยะนี้เรากำลังอยู่ในช่วงที่น้ำท่าก็ไม่ค่อยมีหญ้าธรรมชาติก็ไม่ค่อยขึ้นเพราะฉะนั้นโอกาสทองหลายคนก็อาจจะเปลี่ยนไปปลูกหญ้าเนเปียปากช่องหนึ่งนะครับที่เราบอกว่ามันทนแล้งเนี่ยแม้ในช่วงฤดูหนาวนะครับมันก็ยังเจริญเติบโตได้ดีไม่มีระยะพักตัวไม่มีหยุดแล้วใบทั้งใบทั้งลำต้นเนี่ยมันอ่อนนุ่มขอบใบก็ไม่คมนะไม่คมไม่มีขนนะฮะก็ทำให้เกิดคือถ้ามันมีขนหรือว่ามันขอบใบมันคมเนี่ยบางทีมันก็เกิดอาการเขาเรียกว่าระคายเคืองนะครับแล้วก็ทำให้ ที่ทำให้เกิดอาการ ต้นตาย ระยะออกดอกสั้นไม่ติดเมล็ดนะครับ แล้วมันให้ผลผลิตตลอดทั้งปีนะครับ นะให้ผลผลิตทั้งปี แล้วก็มีปริมาณน้ำตาลในใบแล้วก็ลำต้นสูงด้วย ถ้าเราเอาไปทำเป็นหญ้าหมัก นะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องเติมสารอะไรเลย ด้วยความหวานที่มีอยู่ในต้นของมันอยู่แล้ว และเป็นหญ้าที่มันปรับตัวขึ้นในดินได้ หลายสภาพ โรคแมลงศัตรูรบกวนก็ไม่ค่อยมีเก็บเกี่ยวก็ง่ายครับ เวลาไปเก็บเกี่ยวมาก็เหมือนตัดเหมือนตัดอ้อยอะนะแล้วเราก็ขึ้นรถปิกอัพมา แล้วก็จะให้กินทั้ง ต้นทั้งลำหรือจะ เอามาสับมาย่อยก็แล้วแต่ว่าพี่น้องเกษตรกร แล้วปลูกครั้งหนึ่งเนี่ย นานนะครับ ปลูกครั้งหนึ่งเนี่ยมันอยู่ได้ตั้ง6 ถึง 7 ปี นะครับ6 ถึง 7 ปี อันนี้สำคัญมาก นะครับ ยิ่งก็เป็นข้อดีข้อเด่นว่าทำไมเราถึงมาแนะนำเนเปียปากช่องหนึ่ง นะครับ ทีนี้ถ้าเผื่อเราจะปลูกนะครับ ปกติมันก็ขึ้นในดิน ได้ ทั่วไปแหละนะแต่ว่า มันชอบดินที่มีการ ระบายน้ำดี และถ้าเป็นดิน ที่มีความอุดมสมบูรณ์ไปด้วยแร่ธาตุอาหาร นะครับเยี่ยมเลยแต่ถ้าเป็นดินค่อนข้างเหนียวท่านต้องจัดระบบระบายน้ำให้ดีเพราะว่ามันไม่ทนต่อน้ำขัง นะครับไม่ทนต่อน้ำขัง เขาคำสถิติไว้ว่า ความต้องการฝนก็ประมาณ 1,000 มิลลิเมตรต่อปี นะถ้าเปรียบเทียบกับอ้อย อ้อยนี่จะต้องการฝนประมาณ 1,200 ถึง 1,500 มิลลิลิตรต่อปี เพราะฉะนั้นหลายคนบอกโอ้แล้งๆก็ปลูกอ้อยได้ดี ที่จริงมันก็ไม่ชอบแล้งหรอกนะ แต่ว่า ไอ้หญ้าเนเปียนี่มันทนกว่า น้ำน้อยกว่า แต่ถ้าเรามีน้ำท่าให้สมบูรณ์เพียงแต่ว่าขออย่าให้ขังเท่านั้นเอง นะครับ ก็ ทีนี้บางคนบอกอ๋อถ้าเป็นอย่างนี้ ถ้าสมมติที่ผมมันเป็นที่ลุ่มต่ำ ผมยกล่องได้ไหม ผมยกล่องแล้วก็ปลูกเหมือนอย่างกับอ้อยที่เขายกล่องปลูกอะ ได้ไหมได้ครับ ได้ นะแต่ขออย่างเดียวว่าขอให้จัดเรื่องระบบระบายน้ำให้ดีแล้วก็ที่สำคัญแดดถึงหน่อยครับแดดถึงหน่อย นะครับเพราะว่าต้องการแดดเพื่อการเจริญเติบโต ทั้งวันนะ อย่าไปปลูกในที่ร่ม นะมีร่มเงาจากต้นไม้อะไรนี่อย่างนั้น ไม่ดีครับพี่น้องที่เคารพครับ นี่ก็ ทีนี้ เวลาปลูกระยะเวลาในการปลูกเนี่ยนะครับ ปกติถ้าเผื่อท่านอยู่ในที่ พื้นที่ชลประทาน หรือให้น้ำได้ เราก็ปลูกได้ตลอด ทั้งปีอยู่แล้ว นะแต่ว่าถ้าเผื่อท่านอยู่ในเขตพื้นที่เกษตรน้ำฝน อันนี้ท่านต้องดูไปปีๆไป แต่ถ้าโดยมาตรฐานเราก็จะพูดว่า พฤษภา มิถุนากรกฎา ยกเว้นปีนี้ พฤษภากรกฎา นะครับ ถึงกรกฎาเนี่ยฝนฟ้ายังไม่ค่อยมี นะครับมาตกเอานี่เลย นะครับปลายสิงหากันยากันเลยนะครับ เราก็เตรียมดินเหมือนอย่างกับปลูกอ้อยอะครับ นะเราก็ไถดะ นะครับตากดินไว้ นะให้ดินนั้นสุก ก็มันก็ได้ปราบ เชื้อโรคอะไรไปด้วยถ้ามีนะ เสร็จแล้ว เราก็ไถพรวน แล้วเราก็เอาท่อนพันธุ์มาปลูกนะครับ ปลูกครั้งเดียว ไว้ต่อได้ 6-7 ปีไม่ต้องปลูกใหม่ตัดแล้วแตกแตกแล้วตัด ถ้ายิ่งมีปุ๋ยพร้อม นะโดยเฉพาะถ้าปุ๋ยก็แนะนำให้ใช้สูตรตัวหน้าสูงหน่อย นะครับยกตัวอย่างเช่น 1888 อย่างนี้นะฮะหรือจะเป็น 2577 นะครับนี่ก็สามารถที่จะทำให้ต้นเจริญเติบโตได้ดีทีนี้เวลาไถดินถ้าไถดินลึก มันก็เก็บความชุ่มชื้นไว้ได้ดี นะ แล้วก็จะทำให้ เราไม่ต้องไปเสียเวลาในเรื่องเกี่ยวกับการให้น้ำมากมายนักพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ต้องย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า ปลูกยังไงก็ได้แต่อย่าให้ น้ำท่วมขัง นะฮะอ้าวเราก็ ใช้ไถจาน ผาน3ผาน4นะครับเสร็จเรียบร้อยตากดินไว้สักระยะก็เอาผาน7มาย่อยดิน นะครับแล้วก็ หลังจากนั้นเราก็ไปเตรียมต้นพันธุ์ที่จะปลูกกัน นะครับนี่ก็รายละเอียดส่วนหนึ่งของหญ้าเนเปียยังไม่จบนะครับ ท่านผู้ฟังที่ฟังผมคุยอะไรแล้วมีข้อสงสัยเพิ่มเติมนะครับส่งจดหมายมาก็ที่ตู้ปน12กำแพงแสนนครปฐม 3140 หรือถ้าจะฝากคำถามก็ให้ส่งไปที่ @buan2494 กรุณาอย่าฝากข้อความใดๆไว้ใน inbox นะครับ
ใครๆก็รักหัววัวคันไทย ใครๆก็ใช้ปุ๋ยเราดีจริง เต็มสูตรเต็มร้อยเจ๋งไปทุกสิ่งปุ๋ยดีจริงๆหัววัวคันไทย ชาวนาชาวไร่เบิกบานชาวสวนยิ้มหวานผลผลิตมากมาย เติบโตมา 40 ปีตามมานะมีน้องสีก็ใช้ ปุ๋ยดีเพราะเรามีไอโซเราไม่ได้โม้เราเจ๋งกว่าใคร ใช้กันทุกสวนไร่นาร่ำรวยทั่วหน้า เพราะหัววัวคันไทย
ดีครับผม เหมาะสมครับท่าน การเลือกสูตรปุ๋ยข้าวให้เหมาะสมก็เป็นสิ่งสำคัญครับพี่ วันนี้ปุ๋ยเคมีสูตร 16 12 8 พลัง 2 ตราหัววัวคันไถ เป็นคำตอบที่มั่นใจได้ เพราะครบถ้วนด้วยธาตุอาหารหลัก NPK และธาตุอาหารรองกำมะถัน ช่วยให้ข้าวต้นแกร่ง แตกกอดี ใบเขียวตั้งชันรับแสง เมล็ดเต็มไม่ลีบได้ข้าวน้ำหนักดี คุ้มค่าการลงทุน ปุ๋ยเต็มสูตร ผลผลิตเต็มร้อย ต้องปุ๋ยสูตร 16 12 8 พลัง 2 ตราหัววัวคันไถ ของไทยเซ็นทรัลเคมีนะครับ
สุดยอดปุ๋ยสำหรับข้าวโพดอย่างแท้จริง ต้องปุ๋ยตราหูวัวคันไถ มีให้ท่านเลือกใช้ทั้งสูตร 16 8 8 พลัง 2 สูตร 16 12 8 พลัง 2 สูตร 16 20 0 และสูตร 15 15 15 พรีเมียม ครบด้วยธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรอง พร้อมธาตุอาหารเสริม เม็ดปุ๋ยละลายง่าย ข้าวโพดโตไว ฝักใหญ่ สมบูรณ์เต็มฝัก นึกถึงปุ๋ยข้าวโพด ต้องปุ๋ยเต็มสูตร ผลผลิตเต็มร้อย ตราหูวัวคันไถ ผลิตและจำหน่ายโดย บริษัทไทยเซ็นทรัลเคมีจำกัดมหาชน